กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คนไม่เคยตายและไม่เคยก้าวลงไป เยือนดินแดนมิติที่3ที่เรียกกันว่า ดินแดนแห่งความตาย แล้วมโนมาปั้นรูปภาพของผู้ที่ดูแลดินแดนแห่งนี้เป็นรูปยักษ์ที่มีหน้าตาน่ากลัวนั้นคือผู้ที่ยังไม่เคยตาย แต่ผู้ที่เคยตายจริงๆแล้วได้ถูกส่งตัวกลับมาบ้านเพราะยังทำภารกิจของตนเองไม่เสร็จ พวกเขาจะได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของผู้ดูแลดินแดนแห่งความตายนั้น ว่าเป็นบุรุษที่มีใบหน้าและเรือนกายที่งดงามมากขนาดไหน ทั้งหมดนี้ล้วนไม่ใช่เทวดาตามจินตนาการของผู้คน หากแต่เป็นหนึ่งของสมาพันธ์กาแล็กซี่ ที่มีหน้าที่คอยดูแลมิติแห่งนี้ จิตวิญญาณของผู้ตายทุกคน ไม่ได้มีแค่ในดาวไกอาหรือดาวโลกเท่านั้น แต่สิ่งมีชีวิตทุกอย่าง ในทุกดวงดาวในทุกกาแล็กซี่เมื่อตายลงไป จิตวิญญาณทั้งหมด จะถูกแยกเป็นหมวดหมู่และจะถูกนำไปอยู่ในมิติเดียวกัน ที่จักรวาล ได้สร้างขึ้นมาเรียกกันว่ามิติแห่งมายา ที่อยู่ชั้นล่างที่ลึกที่สุดของกาแล็กซี่ความตายจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ การถูกส่งกลับมาเกิดใหม่และคนที่ไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิด แต่จิตวิญญาณทั้งหมด จะถูกกุมขังเอาไว้ไปยาวนาน จนจักรวาลหลงลืมคนที่เคยร่ำรวยก็อาจจะกลับมาเกิดเป็นคนพิการและทุกข์ยากลำเค็ญ ทรมานไปจนตายในภพใหม่ จากชาตินี้ได้เกิดมาเป็นมหาเศรษฐีหรือกษัตริย์ จักรพรรดิ ภพหน้าก็อาจจะถูกส่งกลับมาเกิดเป็นชาวประมงหรือกรรมกรทำงานหนัก และตายไป อย่างทุกข์เข็ญเพราะความยากจน ส่วนนักบวชอาราชีเจ้าลัทธิ พระให้หวยผู้ที่ปั้นแต่รูปยักษ์พญานาคหรือสร้างแต่วัตถุรูปปั้น เพื่อสร้างให้มนุษย์มาหลงกราบไหว้ศรัทธาอย่างงมงาย จิตวิญญาณพวกนี้ส่วนใหญ่ จะถูกให้กลับมาเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งหมด นี่คือภาพการปลงสังเวชของพระศาสดา เมื่อทรงเสด็จลงมายังดินแดนของมิติที่3เมื่อทรงได้เห็นภาพความจริงทั้งหมด ส่วนผู้ที่เคยตายแล้วได้ฟื้นกลับมา ทุกคนจะต้องได้ยินเสียงร้องโหยหวนของผู้คนมากมายในนั้น เรียกว่ามิติแห่งการทรมานจิต ก็อย่าได้สนใจ เพราะเสียงผู้คนที่ร้องดังออกมาจากความเจ็บปวดทรมานนั้น ไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิด และจะถูกคุมขังจิตวิญญาณเอาไว้ในที่แห่งนี้ไปตลอดกาล แต่มีมนุษย์จากดวงดาวดวงหนึ่ง จำพวกหนึ่งที่เรารู้จักกันในชื่อว่าโบอา มนุษย์พวกนี้หลงศรัทธาและชอบแสวงหาทรัพยากรสำคัญของทุกดวงดาวมาเป็นของตนเอง มีเล่ห์เหลี่ยมจัด ฉลาด แต่ชอบฉ้อโกง พวกนี้แตกต่างจากมนุษย์ทุกดวงดาวทั่วไป สามารถเรียนรู้ถึงโลกมิติต่างๆในจักรวาลได้ดี และมีความพยายามที่จะหลีกหนีจากโลกมายาคติในมิติที่3มาตลอด เพราะกลัวว่าจิตวิญญาณของตนจะถูกกุมขังเอาไว้ในมิติแห่งนี้ และไม่มีโอกาสที่จะได้ไปต่อ จึงพยายามใช้ช่องว่างการเกิดขึ้นใหม่ของมิติจักรวาล เพื่อหลบหนีออกจากมิติที่3ที่สมาพันธ์แกแล็กซี่เรียกมนุษย์ประหลาดพวกนี้ว่า เปรตเดรัจฉาน หรืออสุรกาย มนุษย์โบอาไม่ได้มีสรีระรูปกายที่งดงาม และแข็งแกร่งเหมือนมนุษย์ชาวแสง หรือพวกสมาพันธ์แกแล็กซี่ แต่มีความพิเศษตรงที่สามารถใช้จิตของตนเองเข้าไปสิงสู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกดวงดาวได้ และใช้ประโยชน์จากการควบคุมจิตใจให้มนุษย์พวกนั้นไปกระทำตามในสิ่งที่พวกตนต้องการเท่านั้น นี่คือสาเหตุสำคัญว่าทำไมสมาพันธ์แกแล็กซี่ถึงได้ส่งพระศาสดาลงมาเพื่อมาฝึกสอนให้มนุษย์ทุกดวงดาวให้รอดพ้นจากการถูกจิตของมนุษย์ดาวโบอาเข้ามาครอบงำ ในสภากาแล็กซี่มีมากถึง 20 มิติของจักรวาล มนุษย์ชาวแสงทุกคนต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงให้ได้ และต้องเร่งสร้างคุณธรรมขั้นสูงในจิตใจของตนเองขึ้นมาให้มาก แล้วเริ่มฝึกพิจารณาตนเอง โดยใช้สติไตร่ตรองว่า ปัจจัยเหตุแห่งการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ คือธรรมชาติที่มันมีอยู่เดิมของมันอยู่แล้ว หรือจักรวาลเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆขึ้นมา และให้พวกเราค้นหาเหตุแห่งปัจจัยการเกิดขึ้นของสรรพสิ่งทั้งหมดทั้งมวล เมื่อตั้งสมมติฐานได้แล้ว ก็ใช้ปัญญาเข้าไปหาต้นเหตุแห่งปัจจัยการเกิดขึ้นและดับลงในทุกสรรพสิ่งต่างๆนั้นว่า เหตุปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลนั้นล้วนมีองค์ประกอบแห่งอนันตมรรคทั้งสี่หรือไม่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ ที่เป็นผู้สร้างสรรพสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นมาได้ เมื่อนำเอาอนันตมรรคทั้งสี่เข้ามารวมกัน แต่เมื่อเกิดการแยกตัวกันของอนันตมรรคทั้งสี่ออกจากกันแล้ว ก็เกิดการดับลงของสรรพสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ อนันตมรรคทั้งสี่ก็คือ สิ่งที่ไม่มีวันหายสาบสูญไปจากจักรวาลกาแล็กซี่และเอกภพ เป็นอยู่แบบนั้นนิจนิรันดร์ และใครเป็นผู้สร้างอนันตมรรคทั้งสี่ขึ้นมาในเอกภพได้ และใครที่เป็นชาวแสง สามารถค้นหาคำตอบและค้นหาความจริงได้ ก็จะได้รู้ว่า ใครคือพระเจ้าที่เป็นผู้สร้างเอกภพทั้งหมดทั้งมวลขึ้นมา